โรงเรียนบ้านวังวน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 137 คน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 14 คน เป้าหมายการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านวังวน คือ ผู้เรียนเป็นสุข ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามแนวทางโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูสอนดี นักเรียนมีความสุข ทุกคนมีส่วนร่วม กระบวนการจิตศึกษามุ่งพัฒนาปัญญาภายใน ทำให้ผู้เรียนเข้าใจตัวเอง ใคร่ครวญกำกับตัวเองได้ มีเป้าหมายของตัวเอง ซึ่งจิตศึกษามี 3 กระบวนทัศน์ เริ่มตั้งแต่กระบวนทัศน์แรก ครูต้องสร้างสนามพลังบวกให้นักเรียนรู้สึกว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัย กระบวนทัศน์ที่ 2 ครูต้องใช้จิตวิทยาเชิงบวกกับเด็ก การรับการชื่นชม การไว้วางใจ ทำให้ผู้เรียนรู้สึกได้รับเกียรติ มีคุณค่าพอที่จะเรียนรู้กับเพื่อนได้ กระบวนทัศน์ที่ 3 ครูให้ประสบการณ์บางเรื่อง เพื่อให้เกิดการ Reflect Action ให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ ตัดสินใจเพื่อเลือกทำอะไรบางอย่าง และให้กำลังใจด้วยการ Empower การสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะการเรียนรู้ผ่านการอ่านวรรณกรรม โดยครูจะต้องเลือกวรรณกรรมให้เหมาะสมกับระดับชั้นของนักเรียน และทำความเข้าใจเรื่องราว ทำความเข้าใจแก่นเรื่องตามขั้นตอน ดังนี้ 1. คาดเดาเรื่อง 2. พาอ่านจับประเด็น 3. การตีความใต้บรรทัดและการนำไปใช้ และ 4. ฝึกเชื่อมโยงหลักภาษา
กันค่ะ อ่านแบบสะกดคำนะคะหนึ่งสองสาม
โอ อา อา
เสียงดังฟังชัดค่ะ
สอ อาสา อาสา คอ อูภู หออาผา ภูผา พออาพา สออาสา ภาษา
การสอนภาษาอังกฤษผ่านวรรณกรรม คือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้นิทานเรื่องสั้น สร้างกิจกรรมในชั้นเรียนโดยการเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจจากการเรียนรู้ของตนเอง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning หรือ PBL คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยการนำปัญหามาเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดขึ้นจากแนวคิดตามทฤษฎีการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์นิยม โดยให้ผู้เรียนสร้างความรู้ใหม่จากการใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในโลกเป็นบริบทของการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดวิเคราะห์และการคิดแก้ปัญหา รวมทั้งได้ความรู้ตามศาสตร์ในสาขาวิชาที่ตนเองศึกษาไปพร้อมกันด้วย
จากอะไร จากโทรศัพท์หรือจากจอ จากโทรศัพท์
การสอนคณิตศาสตร์โปรแอคทีฟ คือการใช้ความรู้และกระบวนการทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่ออธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถสื่อสาร แก้ปัญหา และรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงได้ โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อชีวิต สังคม และสิ่งแวดล้อม สร้างความเข้าใจด้วยตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ หลังจากที่ผู้เรียนได้เรียน PBL จบควอเตอร์ หรือจบหน่วยการเรียนรู้ ครูและนักเรียนจะจัดนิทรรศการปิดควอเตอร์ เพื่อนำเสนอกิจกรรมที่ตนเองได้เรียนรู้ สรุปเป็นองค์ความรู้ตลอด 10 สัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อนำเสนอความงอกงามและความภาคภูมิใจของตนเอง
ที่กิจกรรมดีๆอย่างว่านะคะ รู้สึกว่า ลูกจะห่างจากเกมห่างจากโทรศัพท์ขึ้นเยอะ เวลาทำกิจกรรมที่บ้าน ก็เอากิจกรรมที่โรงเรียนพาไปทำที่บ้าน รู้จักไปบอกแม่ว่าครูสอนยังไง ก็ดีค่ะที่โรงเรียนมีกิจกรรม ก็อยากให้โรงเรียนมีกิจกรรมแบบนี้ เด็กจะได้ไม่สนใจเกมไม่สนใจโทรศัพท์มาก ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะ
แล้วส่วนป.2 เนี่ยคือเขาจะชอบแบบทำกิจกรรมอย่างคุณครูให้ทำผ้าเช็ดมืออย่างเงี้ยเขาก็จะเอาผ้าไปแล้วเขาก็จะกลับมาบอกคุณแม่ว่าทำแบบนี้นะแม่แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างทำน้ำยาล้างจานทำสบู่อย่างเงี้ยค่ะก็เป็น รู้สึกว่าจะเป็น ก็อยาก จะบอกว่ามันดีมากเพราะว่าคืออย่างน้ำยาล้างจานเนี่ยน้องเขาทำแล้วเขาก็ได้เอากลับไปบ้านได้ใช้จริงอย่างสบู่เนี่ยน้องเขาก็ทำแล้วก็ได้ใช้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนกลับไปบ้านก็ช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วยเก็บขยะช่วยฝาดบ้านซักเสื้อผ้าเอง ไปเรียนก็อยากมาโรงเรียนไม่อยากอยู่บ้าน ทำกิจกรรมทุกอย่างที่บ้าน ดีทุกอย่าง พฤติกรรมดีครับไม่เกเร
การเผยแพร่กิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยครูแต่ละชั้นจะมีเพจของห้องเรียนตนเอง และเพจของโรงเรียนบ้านวังวน เพื่อนำเสนอความงอกงามของนักเรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบอยู่เสมอ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ขอตั้งปณิธานว่า จะทุ่มเทกายใจให้หน้าที่ จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อการศึกษา จะปลุกปั้นเด็กไทยให้พัฒนา นี่คือสัญญาของเราชาววังวน ขอขอบคุณคณะครูโรงเรียนบ้านวังวนที่มุ่งมั่นและทุ่มเท ขอขอบคุณนักเรียนที่เป็นดั่งแรงบันดาลใจและเป็นอนาคตของโลกใบนี้ และขอขอบคุณผู้ปกครองที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาของนักเรียน